สวัสดีครับพี่น้องปองปายทุกๆท่าน มามื้อนี้ผมก็สิพามาเบิ่งการปั้นพญานาคเด้อครับ ซึ่งพญานาคที่ผมปั้นอยู่นี่ก็อยู่ที่วัดย่อเหนือ ตำบลย่อ อำเภอคำเขื่อนแก้ว จังหวัดยโสธรเด้อครับ ซึ่งผมก็เริ่มต้นปั้นก็มาหลายปีแล้วครับ แต่ว่ายังบ่ทันได้แล้วเสร็จ เพราะว่าโครงการเพิ่นยังบ่ทันได้จบ ก็เลยต้องปั้นไปเรื่อยๆนะครับ สำหรับมื้อนี้ก็สิพามาเบิ่งการปั้น เอ่อ เขาเรียกว่าปั้นทรงเครื่อง รัดอกพญานาคครับ ซึ่งผมก็ อ่า เฮ็ดคลิปกับการปั้นพญานาคมาหลายคลิปแล้ว แต่ก็บ่ทันได้เฮ็ดอิหยังที่มันเป็นชิ้นเป็นอันสักคลิปนะครับ ก็ให้เห็นแค่ขึ้นโครงสร้างหรือว่าปั้นเกล็ดเป็นบางส่วนนะครับ เพราะว่าการอัดคลิปวิดีโอของผมนี่ก็ช่างสิยุ่งยากซะเหลือเกินนะครับ อ่า เพราะว่า เอ่อ งานมันจะต้องเลอะเทอะด้วยปูนนะครับ เลยเฮ็ดให้การอัดวิดีโอนี่ อ่า ค่อนข้างสิลำบากแหน่จักหน่อย อาจั่งใดมื้อนี้ก็สิพามาเฮ็ด หรือว่าสิพามาเบิ่งการปั้น
เอาวะ
รัด
เอาวะ
อก หรือว่าทรงเครื่องรัดอกของพญานาคนี่ครับ เพิ่นเอิ้นว่าจั่งใดผมก็บ่รู้คือกันนะครับ อันนี้ก็มีหน้าที่ปั้นก็ปั้นไปอย่างเดียวเลย ซึ่งผมเฮ็ดอยู่ตอนนี้ก็คือนี่แหละครับ อ่า กลีบ เรียกว่ากลีบบัวนะครับ ปั้นเป็นกลีบบัว แล้วก็ขีด ขีดไปเรื่อยๆแบบนี้แหละครับ ซึ่งมันก็บ่ยากนะครับ ขั้นตอนการปั้นนี่ก็ ซึ่งการปั้นบางอย่างก็อธิบายยากครับ เพราะว่าเราก็บ่รู้ว่าเพิ่นเอิ้นว่าอิหยังในภาษาไทยหรือว่าในคำ อ่า ที่เขาเรียกกันในการปั้นนี่ก็บ่รู้ว่าเอิ้นว่าหยังนะครับ แต่ก็ปั้นไปเรื่อยๆ สำหรับตัวผมแล้วผม อ่า บ่ค่อย อ่า รู้ว่าเพิ่นเอิ้นว่าหยังนะครับ แต่ว่าก็ปั้นไปตาม อ่า ในรูปหรือว่าในจินตนาการของผมเองนะครับ ซึ่งการปั้นพญานาคของผมนี่ก็ปั้นแบบปั้นสดนะครับ ใช้ปูนสำเร็จหรือว่าปูนปั้นโดยเฉพาะ แล้วก็ปั้นไปตามโครง โครงสร้างที่วางไว้นะครับ แล้วก็ปั้นโดยที่บ่ได้ใส่พิมพ์
แก้วแก้ว
หรือว่าตบพิมพ์มาแปะเอา
ว่างจะขั้นเพิ่นเด้อ
เรียกว่าปั้นสดไปเลยครับ บ่ว่าสิเป็นหัวเป็นหาง
ด้านนอกก็พาไปผูกข้างนอก
เป็นเกล็ดท้องหรือว่าเกล็ดปกติครีบหลัง อ่า ใช้มือปั้นล้วนๆนะครับ ทุกเกล็ดนี่ก็ใช้มือ แต่ละเกล็ดนี่ก็ปั้นด้วยมือทั้งนั้นเลยครับ โดยที่บ่ได้ใส่พิมพ์ ซึ่งการปั้นแบบนี้เขาเรียกว่าการปั้นสด ซึ่งสิบ่อาศัยพิมพ์มา อ่า ปั๊มแล้วก็ตากมันแห้งแล้วก็มาติดเอานี่บ่แม่นครับ อันนี้เขาเรียกว่าปั้นสด ซึ่งปั้นแบบนี้ อ่า ก็ใช้คนหรือว่าช่างนี่บ่ค่อยหลายครับ ใช้ผู้เดียวเฮ็ดผู้เดียวก็ได้ บ่ต้องเสียเวลาครับ ปั้นแปะแล้วก็ติดเลย แล้วก็แห้งคา แล้วก็เป็นเกล็ดไปเลย เพราะว่าถ้าการตบพิมพ์นี่มันสิใช้เวลาโดนนะครับ เพราะว่าการตบหรือว่าการเฮ็ดพิมพ์ไว้ก่อนแล้วตากให้แห้งเป็นเกล็ดแล้วค่อยมาติดนี่ มันจะใช้เวลาโดนแล้วก็ใช้คนหลาย เพราะฉะนั้น อ่า ก็เลยต้องปั้นสดเอาครับ ซึ่งงานปั้นพญานาคนี่ก็มันก็บ่ยากนะครับ เพียงแค่มีความกล้านะครับ กล้าว่าสิปั้นได้บ่ เฮ็ดจั่งใดจั่งสิคือบ่ ส่วนมากคนที่ฝึกปั้นนี่ก็ส่วนมากสิใจบ่ค่อยเย็นนะครับ แล้วก็สิเลิกราไปก่อน เพราะว่ามันบ่ค่อยมีงานให้ปั้นหลายนะครับ ส่วนคนที่ปั้นเก่งเก่งก็คือเขาปั้นอยู่ตลอดนะครับ ปั้นส่วนนี้แล้วปั้นส่วนนั้น เว้าง่ายง่ายว่าฝึกปั้นอยู่ตลอดนะ บ่ว่าสิเป็น อ่า มีงานบ่มีงานเราก็ปั้นฝึกปั้นไปเรื่อยเรื่อยนะครับ จนเกิดความชำนาญจนรู้ว่าอันนี้เป็นแบบนี้แบบนี้ ปั้นเกล็ด อ่า แบบนี้แล้วก็ปั้นหน้าอกเป็นแบบนี้ ปั้นท้องแบบนี้ แล้วก็ปั้นหัวเป็นแบบใดนะ ฝึกจนชำนาญนะครับ อาศัยความขยันล้วนๆนะครับ ความขยันในการฝึกฝน บ่ว่าสิเป็นช่างใหม่หรือช่างเก่านะครับ อันนี้ก็ขึ้นอยู่กับฝีมือกับ อ่า ชั่วโมงการปั้นนะครับ ซึ่งต้องอาศัยความอดทนหรือความขยันนี่เป็นอย่างสูงครับ เพราะว่าเราจะต้อง อ่า สร้างสรรค์ผลงานอยู่ตลอดนะครับ เราต้องคิดว่าเราสิปั้นแบบใดจั่งสิคือ แล้วก็สิแก้สถานการณ์แบบใด แก้สถานการณ์นี่คือสิ่งสำคัญนะครับ ว่า อ่า โครงสร้างหรือว่า อ่า โครงสร้างพญานาคนี่มาแบบบ่เท่ากัน หรือว่าเฮ็ดแบบขี้ร้ายขี้ร้ายมาแล้ว บัดเรามาปั้นเป็นรูปหัวรูปหางนี่จะยากลำบากนะครับ เพราะว่าการ การขึ้นรูปไว้ก่อนนี่ ถ้ามันบ่ได้ทรงแล้ว มันก็สิเฮ็ดให้ขนาดปั้นพญานาคนี่บ่สมบูรณ์ ซึ่งปาน อ่า การปั้นอันนี้คือกันครับนี่ หน้าอกพญานาคนี่ครับ ตรงนี้ เรียกรัด รัดอกพญานาคนี่ ตัวนี้ก็แล้วแต่จินตนาการของไผของมันนะครับ แต่ละช่าง ซึ่งผมเองก็บ่ค่อยเก่งนะครับ แต่ผมก็ปั้นไปเรื่อยๆ ปั้น ปั้นไปเรื่อยๆนะครับ ปั้น อ่า ว่าง่ายว่าเป็นร้อยครับ เป็นร้อยตัวนะ ปั้นบ่มีสิ้นสุด ปั้นไปเรื่อยๆนะครับ ซึ่งว่าเก่งบ่ก็บ่นะครับ บ่แม่นเก่ง ยิ่งปั้นมันก็ยิ่งเฮ็ดให้เราเมื่อยล้า แล้วก็คิดว่าสิเฮ็ดแบบใดจั่งสิไวนะครับ เพราะว่า อ่า พญานาคอยู่วัดนี้หลายครับ คนที่เฮ็ดได้ อ่า ปั้นได้หลายที่สุดเท่าที่สิหลายได้นะครับ ซึ่งท่านใดที่เบิ่งอยู่นี่หรือบ่ทันได้มาแวะชมวัดยอเหนือ อ่า ก็สามารถปักหมุดมาเบิ่งได้เลยครับ ซึ่งก็ผมก็นั่งปั้นอยู่นี่แหละครับ บ่ได้ไปไส นั่งปั้นอยู่นี่ทุกมื้อครับ นอกจากมื้อใดสิหยุดกลับบ้านแค่นั้นเองครับ มีธุระไปโน่นไปนี่ ซึ่งหลายๆคนมาเที่ยวก็สิเห็นผมปั้นอยู่ประจำนะครับ นั่งปั้นโชว์อยู่นี่แหละครับ บ่ได้ไปไส เว้าง่ายก็ปั้นอยู่เบิดปีซีศาสตร์ ปั้นเอาจนแบบหัวโปมือบ่มีลายแล้วครับตอนนี้ <laughs> ปั้นเอาจนปูนเบิดครับ อ่า เป็นร้อยๆสอบ ปั้นอยู่นี่ อ่า บ่เป็นเรื่องธรรมดาครับ อาชีพการปั้นนี่ถ้าเราอดทนแล้วก็เฮ็ดฮักมันหรือว่าชอบในการปั้นหรือว่าชอบในเป็นการสร้าง ก็สิเฮ็ดให้เรา อ่า มีอาชีพติดตัวไปนะครับ เพราะว่าอาชีพนี่คือสิ่งสำคัญ ในการดำเนินชีวิตนะครับ เราต้องมีอาชีพเฮ็ด เพื่อเราสิได้เงินมาหล่อเลี้ยงครอบครัว ก็เลี้ยงตัวเองนะครับ ถึงอายุหลายงานประเภทนี้ก็ยังมีเรื่อยๆนะครับ ยิ่งอายุอายุหลายขึ้น เราอายุห้าสิบหกสิบขึ้นไปแล้วนี่มันสิเฮ็ดให้เรามีประสบการณ์หลาย ถึงเราสิปั้นบ่ได้เราก็สามารถสอนผู้อื่นได้นะครับ อันนี้ก็เป็นการ อ่า ข้อดีของช่าง ช่างปั้นนี่ก็บ่แม่นบ่แม่นว่าช่างศิลป์นะครับ เขาเรียกว่าช่างปั้นนี่คือปั้น ปั้นเป็นอาชีพครับ อืม บ่คืองานศิลป์ ศิลป์นี่เขาสิเฮ็ดแบบ อ่า ชั่วครั้งชั่วคราวนะครับ มาออกแบบสวยๆงามๆแล้วก็เฮ็ดงามๆแล้วก็ไป แต่ว่าปั้นนี่ต้องหนึ่ง ต้องเร่งให้ทันงานครับ เวลารับงานมาแล้วต้องเฮ็ดให้ทัน แล้วก็เฮ็ดให้สวย แล้วก็เฮ็ดให้สำเร็จครับ แล้วก็เรียบร้อยพร้อม อืม แล้วก็ความขยันต้องได้ด้วยนะครับ อืม ความขยันนี่ก็คือต้องเร่งงานให้เสร็จแล้วทันตามสัญญาผู้ว่าจ้าง ถ้าเราเป็นผู้รับเหมาเราก็ต้องเฮ็ดให้ทันผู้ว่าจ้างนะครับ เพราะฉะนั้นมันสิเสียชื่อเสียงช่างปั้นนะครับ บ่ต้องเก่งครับช่างปั้นนี่ขอให้ขยัน บอกตัวเองว่าขยันบ่แค่นั้นครับเฮ็ดทุกมื้อเพราะว่างาน อ่า มันใช้เวลาครับ มันใช้สมาธิหลาย อ่า เราต้องใช้สมาธิอยู่กับการปั้น ปั้นเท่ากันบ่หรือว่าเฮ็ดแบบนี้แบบนี้งามบ่นะครับ เราต้องหมั่นสังเกตอยู่เรื่อยๆ บางทีปั้นไปแล้ว อ่า ปูนบ่แห้งโยนถิ้มก็มีครับ ต้องเสียเวลามาปั้นอีก เพราะฉะนั้นมันก็ต้องขึ้นอยู่กับเวลาและก็ปูนนะครับ บางครั้งปั้นบ่ทัน ปูนก็แห้งถิ้มมันก็เสียหายของ อ่า ผู้ว่าจ้างเพิ่นนะครับ เพราะฉะนั้นสำคัญคือความขยันนะครับ นี่คือ อ่า ช่างปั้น นี่ครับ การปั้น อ่า รัดอกนี่ก็ปั้นบ่ยากนะครับ เพียงแค่เฮ็ดให้เท่ากันแค่นั้นเอง เฮ็ดจั่งใดก็ได้เฮ็ดให้เท่ากันแล้วก็งาม แล้วก็ออกมาเป็นรูปลักษณ์ที่ตัวเองต้องการนะครับ ที่ผมปั้นอยู่นี่คือลาย คือลาย อ่า คิดขึ้นมาเองนะครับ ลายดอกจอกเขาเรียกนะฮะ ว่าจอกก็อยู่ในน้ำอยู่แล้ว อืม พญานาคเองก็อยู่ในน้ำคือกัน เพราะฉะนั้นลายดอกจอกหรือว่าลายไอ้หยังต่างๆนี่ก็คิด คิดมาเองครับ อืม ปั้นขึ้นมาให้มันงาม บ่มีครูบ่มีหยังดอกครับ บ่ได้มีแบบมานั่งเบิ่ง เราก็ใช้จินตนาการตัวเองล้วนๆนะครับ อ่า ปั้นแปะนะครับ เนี่ยแบบนี้แหละครับ ปูนนี่ต้องนิ่มอยู่ตลอดเด้อครับ มันบีบบันนวดอยู่นี่แหละครับ ซึ่งพญานาค อ่า ตอนนี้ที่ปั้นไปนี่ก็ประมาณ เจ็ดสิบกว่าตัวแล้วครับ ซึ่งเพิ่นก็อยากให้ได้หลายที่สุดนะฮะ ว่าบ่ได้ว่าจะร้อยแล้วครับ อาจจะเป็นสองร้อยหรือสามร้อยตัวพู้นละครับ ปั้นให้หลายที่สุด ตอนนี้ก็มีช่างอยู่ผู้เดียวครับ เฮ็ดอยู่ผู้เดียว ซึ่งการทำงานนี่ก็ค่อนข้างลำบากกันครับ เพราะว่าเฮ็ดงานอยู่ผู้เดียว เพราะว่าทางวัดเพิ่นก็ ว่าง่ายว่าเพิ่นก็ยังบ่มีงบจ้าง หรือว่าบ่มีงบ อ่า สิสร้างหลายนะครับ งบบ่หลายว่าง่าย ก็เลยต้อง อ่า หยุดพักสร้างไว้ซะก่อน ก็ให้เหลือแค่สร้างปั้นผู้เดียวนะครับ ภาพก็อาจสิมัวแน่นะครับ เพราะว่ามันมีไอน้ำที่เปิดมาอยู่ด้านหลังผมนี่เป็นไอน้ำนะ เป็นควันไอน้ำ เฮ็ดให้ภาพมัวๆจักหน่อย เพราะว่าปั้นอยู่ อ่า ต่ำ อ่า ตอนนี้คือต่ำ ก็ผู้ใดมีเวลามาเที่ยวก็ลองแวะเข้ามาเบิ่งเด้อครับ เส้นทางกับยโสอุบลนี่แหละครับ ร้อยเอ็ดยโสอุบลในช่วง อ่า หลักกิโลก็ฟากพระธาตุกองเขาน้อย อ่า ที่อยู่ซ้ายมือนะครับ เส้นทางซ้ายมือพอดี ห่างจากพระธาตุเขากองเขาน้อยมากก็ประมาณสัก อ่า สิบโลครับ ประมาณนี้แหละ เลี้ยวซ้ายก็จะเป็นวัดบ้านย่อ ถึงวัดบ้านย่อ อบต.บ้านย่อนี่ก็เลี้ยวเขาเลยครับ มันจะมีป้ายอยู่ว่าวัดย่อเหนือว่าซั่น ปักหมุดมาได้เลยครับ ตอนนี้ก็บ่ทันได้แล้วเสร็จ แต่ว่าก็มีผู้คนเข้ามา อ่า เยี่ยมชม ค่อนข้างเยอะแยะแล้วครับ ตอนนี้เปิดมาหลายหลายปีแล้ว เข้ามาแวะเบิ่งครับ อ่า ซึ่งผมเองก็ปั้นอยู่นี่แหละ นั่งปั้นอยู่คู่มือครับ นี่แหละครับ แล้วเสร็จแล้ว อ่า เบิ่งจะงามบ่งามเบิ่งบ่ออกครับ เพราะว่าภาพ อ่า อาจจะขาวดำ แล้วปูนก็บ่ทันได้แห้ง ก็ยังบ่ทันได้เป็นรูปเป็นลักษณ์เท่าใดนะครับ ก็ให้เบิ่งส่วนหัวไปซะก่อน นี่ครับ ส่วนหัว ปั้นไปตามจินตนาการ ปั้นด้วยมือครับ บ่ได้ใช้พิมพ์ครับ สำหรับคลิปนี้ก็จากลากันเพียงแค่นี้ครับผม